ทดสอบเครื่อง ผสม 100 ลิตรนะครับ ที่จะส่งถึงบริษัทอาหารอินเตอร์บางขุนเทียนกรุงเทพนะครับ ในเครื่องที่ 1 ในเครื่องที่ 2 นะครับ คราวนี้ก็มาดูภายในกันว่าการดูแลรักษาก็จะมี นะครับจาระบีนะครับจาระบีนี่1ที่นะครับจาระบี1ที่ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็น น้ำมันเฟืองหรือน้ำมันเกียร์ก็เติมตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ดูตรงนี้ มีสายพานก็ ต่อเบรกเกอร์เข้ากับสายไฟด้านข้างได้นะครับ อันนี้จะไม่มีเบรกเกอร์ติดตัวเครื่องนะครับ การล้างทำความสะอาดก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวถอดให้ดูนะครับ การล้างทำความสะอาดก็จะถอด ฝาออก ถอดฝาตัวนี้ออกปุ๊บเนี่ยครับ มันจะมีน็อตสองตัวนะครับซ้ายตัวหนึ่ง ขวาตัวหนึ่งนะครับ ง่ายๆก็ยกออกเลยนะครับ ยกออกตัวถังนี้สามารถยกออกได้นะครับล้างทำความสะอาดได้เวลาใส่เสร็จก็เอามาประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ประกอบเข้าที่เดิม ปึ๊บนะครับ ขึ้นมามันจะมีส่วนหนึ่งที่เราตัดไว้นะครับ ข้างบนนี้ก็เหมือนกันจะมีที่ตัดอยู่นะครับ เวลาเอาใส่ ข้างบนก็จะตรงที่เราตัดพอดีนะครับจะเป็นฉากพอดีมันจะเข้ากันล็อกพอดีเป๊ะ ข้างล่างก็จะเข้าล็อกพอดีเป๊ะนะครับ อันนี้ก็จะง่ายๆแบบนี้ แล้วก็เอาของที่เราจะผสมใส่เข้าไปนะครับ ก็เปิดเครื่องทำงานนะครับ เครื่องก็จะทำงานแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะการทำงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นใบพายหมุนไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้เครื่องที่1อันนี้ก็เครื่องที่2ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ภายในก็จะเป็นเหมือนกัน เดี๋ยวแกะดูทีละเครื่อง นี่ อันนี้ก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เครื่องก็จะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ที่เราจะต้องดูแลก็คือมีจาระบีแล้วก็น้ำมันเฟืองแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็สายไฟที่สำคัญสายไฟเพราะมอเตอร์มัน1แรงนะครับ เพราะนั้นต้องเอาไปต่อเป็นเบรกเกอร์นะครับ ติดข้างฝาไว้นะครับ เบรกเกอร์ไม่ต้องเอาติดตัวเครื่องนะครับ เอาติดข้างฝานะครับ เพราะว่าเวลาเราทำความร้อนเนี่ย มันจะมีไอความร้อนขึ้นนะครับ มันจะไปเกาะที่เบรกเกอร์นะครับ อันนั้นก็จะเป็นตามนี้นะครับ ก็อันนี้เตรียมจัดส่งเลยนะครับ2เครื่องนะครับ